ข้าวเย็นนี่พี่น้องโหยยไก่ ไก่หนึ่งตัวนะคะ ลงไปเลย เครื่องโหยยไปเนี่ยค่ะนี่อย่างนี้เนี่ยพี่น้องว่านะ เราเสริมเฮ็ดไปหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อตะวันมันหลายหลายก็จะได้กินโหยยโหยยคือเมนูโหยยนะคะ พี่น้องอ่านมาหลายอยู่แต่ว่าเราเสริมกับลงคลิปให้เบิ่งอยู่เรื่อยอยู่เนาะค่ะเราเสริมกับว่าเข้าใจคือกันว่ามันเป็นเมนูอย่างบ้านเราเสริมเอิ้นเอิ้นโหยยกับเฮ็ดไปเลยเนาะพี่น้อง
ขัวเลยเธอ
อันนี้เอากับครัวแล้วเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยเครื่องแน่นๆแล้วเขาค่อยเติมน้ำนะคะไก่หอมๆแล้วเขาก็ เติมน้ำลงไป พอเบาพอสังเกตพี่น้องเบิ้งเนี่ยค่ะโหยยเนี่ยจะมีเครื่องพะโล้เนาะผงกะหรี่ พริกตะไคร้ใบมะกรูดข่ากะปิ น้ำกระเทียมดองพริกแกงพี่น้องเบิ้ง รสชาติจะคล้ายๆอันที่ว่าพี่คันเป็นว่าไก่เคียงเนี่ยก็จะเป็นคุกคิกเนาะแม่นว่าเพิ่นเอิ้นคุกคิกบ่
แม่นครับ
เติมน้ำลงไปค่ะคันไก่เหนียวก็ต้องเติม น้ำหลายแน่เด้อค่ะนี่ไก่บ่เหนียวหลายเขาก็จะเฮ็ดพออันแบบไก่สุกแล้วก็แม่นเครื่องสุกเข้ากันเหนียวๆรสเนาะค่ะถ้าเป็นพวกไก่บ้านหรือว่าไก่ตีที่มันเฒ่าแน่จั่งซี้ก็ก็สิใส่น้ำหลายขึ้นเพราะว่ากลัวไก่กลัวไก่สิอันเนื้อนุ่มอืม แซ่บค่ะเมนูนี้กินกับข้าวสวยผักก็สิใส่แต่ผักอันหยังก็ส่วนหลายเพิ่นสิใส่ผักอัน
กะเพราครับ
กะเพราเด้อค่ะ ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะพี่น้องผงปรุงรสลงไป ใส่อย่างละเล็กละหน่อยเขาซีมไปน้ำอยู่เรื่อยเอาเพราะว่าเขากับว่ารู้ว่าไก่สิเหนียวสินุ่มส่ำไหน น้ำตาลผู้ใดมักหวานอันนี้เมนูนี่ออกหวานได้เด้อค่ะน้ำตาล
ลงไปอีก
ชูรส ที่สำคัญมีซอสหอยพร้อมพี่น้อง อืม
คนครับคน
คนเลยแค่นี้เด้อค่ะเครื่องปรุงซีมไปน้ำเอาพี่น้องเพราะว่าในหมูดำเราก็ใส่พริกแกงกับกะปิลงไปมันก็มีแบบรสชาติน้ำแน่แล้วเนาะ บัดเพิ่นสุกแล้วก็ค่อยซีมมันนะคะอ่ะ เรียบร้อยทาตะไคร้สุกแล้วก็ซีมเบิ่งคันแซ่บแล้วเราก็อันเตรียมตะผักไว้จะใส่รสบัดนี้ค่ะ อืมหอมนี่บัดนี้พี่น้องใส่กะเพราลงไปนะคะพอละ
อืมจะแซ่บนะครับคนเลย
เผาลงไปพี่น้อง ความหอมมันโอ้ เมนูนี้จะเป็นแบบเมนูกับข้าวกับแกล้มเนาะค่ะทางหนองคายเนี่ยเพิ่นจะมักกินเลยหรือว่าพี่น้องทางอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นแบบคล้ายๆไก่ไต้หม้อแน่เนาะรสชาติเนาะไก่ไต้หม้อหรือว่าคลุกคลิกนะคะ อืมดูบัดนี้พี่น้องกล้องสาวเสริมมันอันเห็นชัดบ่ป่ะเอาไปเบิ่งข้างนอกบัดนี้จัดผักข้าวกินข้าวนำกันค่ะตักเลยบัดนี้พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม แซ่บแหง โฮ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  เมนูกับแกล้มเมนูอย่างเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ค่ะทางพี่น่ะส่วนหลายพูดน่ะพี่น้องแซ่บบ่ปะกินข้าวแลงนำกันค่ะ ตำปลาแดกค่ะอันนี้ซองข้าง
นี่เป็น
<laughs> มีตำปลาแดกมีโยย อันนี้แจ่วบักเลนค่ะแจ่วหนัง แจ่วหนังพี่น้องมึงดูเฮ็ดไว้หนังแห้งฟูกับแห้งแซ่บเด้อค่ะ อืม อืมอ่ะแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันมานะค่ะ
ดีครับ
อืมอ่ะถือไปก่อน กินกับข้าวสวยมื้อนี้ค่ะพี่น้อง โยยเนาะค่ะโยยเป็นเมนูโยยเพิ่นซื้อโยย <laughs> วิธีทำกะลองเสิร์ชคำว่าโยยช่องสาวเฉิมเบิ่งเนาะค่ะวิธีทำโยยของสาวเฉิมมังสิเด้อพี่น้องนะเฮาก็จะมันก็จะขึ้นรถดอกค่ะ
นี่ไหน
เดี๋ยวก็ตักอีกกินละ เห็นกินมาหมดจากเทื่อสะดอกว่า จะได้เข่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากับบ่ยากดอกละอันยังก็ อัน อันนั้นเฮาก็หลายอยู่ ทั้งหมาทั้งแมวมันก็กินน้ำเฮา ว่ามันหมาเจ้าของเด้ มาได้กุ้งร้านพร้อมค่ะเพิ่นต้มมาและเพิ่นก็บ่ได้กิน ซื้อไม่เด็กหน่อยเด็กหน่อยกินต้มกุ้งกับเขา มาบัดเนี่ยพี่น้องแซ่บๆอันนี้สมพักไม่เตี้ยคือเก่าแล้วเนี่ยค่ะ อืมสีมันหัวยังนี่ฮะ อืม อันนี้ลวกผัก ทุกชนิด ผักกาดยอ กะหล่ำบักต้นบักน้ำ มะละกอ คุยกับปลาแดกตำกันแซ่บ อืม อืม เพราะมาต้มหอมลวกแซ่บๆลองชิมนะ อืมมันน้ำ ไม่หมดตัว อืม อืมนี่หลายหลายมันจะผัก อ่ะลองชิมต้นหอมลวก แจ่วบอเล่นกับแจ่วปลาแดกพี่น้อง อืม อืม เออหวานอีหลีพี่น้อง
ยัง
อืม
ผักลวกอ่ะ
อืม ต้นหอมลวกเขาไม่ค่อยลวกกินแล้วเนาะ
บ่ ปลาแดกของเธอเลย
อืม เห็นในคลิปเพิ่นเฮ็ดว่า ต้นหอมเพิ่นนั่น ลวกแล้วไปลวก อืม อืมบักหุ่งต้มแซ่บ กรอบ
ลวกกูยัง
ลวกสุย่าง อืม สีกปลาแดกไปอย่างข้าง อืมอืมยอด มึงงาม อืม แล้วละต่อ อืม พี่อยากเจ้าไปแล้ว เมื่อนี้มันกลับมา เจ้าไปแล้วแซ่บแซ่บ อืมอืม อืม
โอ้แซ่บเอาอยู่
เอาอีกบ้าง ไม่ได้กินโดนแล้วได้เหรอเนาะกดบ้านอ่ะโยยนี่นะ
อืมเอาครับ
ข้าวหิวแซ่บเลยพี่น้อง อืม ส่วนใหญ่เราสนใจอันนั้น อาหาร อีสานอาหารบ้านเขา แล้วแต่มาหมักไก่หมู ก็เลยออกมาเป็นเมนูผสมผสานแน่เนาะ
แม่น แต่ลงตัว
อืม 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 จิบไปได้ก่อนนะครับ เฮ็ดสั่งได้ ห้าโล หกโลอยู่ดอกล่ะ หกโลอยู่ เพราะว่ามันหนักเห็นย้ำเนี่ย มันดอกไง หกโล อืมครับ อืม ที่ประดับตอน ไอ้แบบ
นี่ครับ
อืม มันตัวแต่
เนี่ย
มันน้อยหน่อยมันเฉาละ ไปแดกตอนโอ้ย
บวบ
หมกบวบมันก็ไปแดกตอนตอนนั้น ผ่านตอนนี้หน่อยนึง อืม แต่ง เดี๋ยวมันอาจจะกินของเด็กอีกเยอะ ส้มปลาน้อย
แซ่บเลยครับ
ที่ฉันกินต้มกุ้งกับข้าวยังไม่เศร้า ทอดไข่ อาหารเป็นมีแค่แค่นั้นแหละเนาะ ทอดซี่โครงหมู ทอดไก่ก็ไม่ค่อยกินแล้วแม่ซุมื้อเนี่ย แปลก ข้าวผัด น้องเคยเห็นมันกินเมนูน้ำไหม มีป่ะแบบ
บ่มี
น้ำมี ต้มนั่นต้มนี่กินป่ะแบบ
เน้นเขาล้วน
อืม มาม่ามันก็กินแต่เสร็จ อืมครับ หาขาฉัน ใกล้ตัวนึง อืม อืม ถ้ามีผักลวกแล้วก็มีแจ่วนี่แล้วข้ามเขาอยู่ได้สัก แล้วแนวน้ำมากิน เอาจำไว้
ๆแค่นั้นติ
ไปบลอดค่ะ อืม หอมงามนี่เนาะ อืม
เดี๋ยวแซ่บ
ผักลวก ผักลวกอย่างแซ่บมันก็ใส่เกลือเนาะ ขอบคุณมากใส่เกลือ หนึ่งหน่วยขาดไปเลยคือก็ น้ำตาล นึ่งปลาไปเนี่ยแต่ว่าเขาต้มเอาดีกว่า พวกผักมันนะ
อืม
ได้สี เนาะ ได้สีได้รสชาติ เพราะว่าปรุงน้ำนัวๆล่ะ กินน้ำผักก็เสื่อ ก็แซ่บ
แซ่บครับ
ตอบแล้วนะ โอ้โหเหมือนเนี่ย อืม เอาอะไรเนาะค่ะพี่น้อง ตบให้ด้วย มะม่วงสุก เตรียมไว้พร้อม มาแตงโม กินกินไม่ได้กินจังหวะพี่น้อง เขาเห็นงานมาเมื่อยเลยเนาะก็ไปเหมือนมือหมดเว้นเขาก็ไม่ได้อดข้าวส่วนเขาไม่ได้กินเขาก็ไม่ได้กินขยามเขากินเขาก็กินให้มันอิ่มให้มันมีพลังมื้ออื่นมื้อหือไปเขาก็ได้สู่งานสู่ต่อกันไปอีก ร่างกายก็ต้องเติมพลัง อ้วนแน่กับยามันดอกค่ะนิดนึง <laughs> แต่ว่าพี่น้องเห็นสาวเสริมตัวจริงแล้วเพิ่นมักเว้าอยู่ได้ว่าบ่อ้วนคืออยู่ในคลิปว่าซั่นแต่เราจะอ้วนขึ้นนะค่ะอ้วนขึ้นแต่ก่อนแต่มันก็บ่แปลกดอกค่ะร่างกายเขาก็ใหญ่ขึ้นไปเขาก็อายุหลายขึ้นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องนำเมนูโหยมาฝากมาตอนพี่น้องมื้อนี้กับชุดผักแซ่บๆเนาะค่ะ
แซ่บอีหลี
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ